สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดธุรกิจมุก วรนิษฐ์แบ่งเวลามาสร้างเงิน กำลังมีผลงานสุดเข้มข้นให้แฟนๆได้ติดตามอย่างเรื่องเล่ห์แค้นที่ล่าสุดมาแรงแซงชาร์ตใน WeTV เป็นที่เรียบร้อยสำหรับนักแสดงสาวมากฝีมืออย่างมุก วรนิษฐ์ ถาวรวงศ์ใครจะคิดว่างานแน่นขนาดนี้เจ้าตัวจะสามารถเจียดเวลามาเปิดธุรกิจได้ด้วยและธุรกิจที่ว่านั่นก็คือบ้านน้องสตูดิโอสตูดิโอเช่าถ่ายที่เจ้าตัวสุดแสนจะภูมิใจเปิดให้บริการเรียบร้อยแล้วงานนี้ก็ต้องขอฝากร้านผ่านอินสตาแกรมกันสักหน่อยกับคอนเซปต์ตรุษจีนชุดไม่แดงไม่มีแรงเดินบ้านน้องสตูดิโอเปิดให้บริการเช่าแล้วจ้าทั้งภาพนิ่งและวิดีโอหลากหลายมุมทั้งห้องนั่งเล่นห้องทานข้าวห้องครัวใช้งานได้จริงห้องนอน3ห้องสนามหญ้าใครสนใจทัก Direct IG ไปสอบถามข้อมูลกันได้เลยครับเรียกได้ว่าทั้งเก่งทั้งขยันจริงๆครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก enews24 ขอบคุณครับ